จ้า คลิปนี้เนาะ มาเตือนภัยสาวๆ ที่แบบรู้ทันสแกมเมอร์เอาไว้ จะได้ไม่ต้องโดนหลอก สวยอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องฉลาดด้วย ทุกวันนี้ โลกทุกวันนี้เราจะสวยไม่ได้ ต้องฉลาด คือง่ายๆ สแกมเมอร์เนาะ อันดับแรกเลย เราต้องลองวิดีโอคอลก่อน คอลเปิดกล้องอะคือแบบโทรไปเลยเปิดกล้องเนาะ ก็จะมีแบบจำพวกที่แบบจะบอกเราว่า ฉันไม่ว่าง ฉันยุ่ง ฉันทำงาน ฉันทำธุระ ฉันประชุมอย่างง้นอย่างนี้ มันก็จะพูดมาในแบบนี้ตลอดเลย โอเค ก็ผ่านไปก่อนเนาะ ปล่อยมันไปก่อน เราก็ต้องผ่านไปสัก 2 ชั่วโมง ค่อยโทรไปใหม่ ถ้ามันยังพูดอยู่เหมือนเดิมอะคิดไว้เลย รูปไอ้เหี้ยหล่อๆ ที่มึงมาใช้หลอกกูอะไม่ใช่ตัวมึงแน่นอน ถ้าเป็นตัวมึงจริงอะมึงต้องกล้าเปิดกล้อง ใช่ไหมก็เหมือนเราอะถ้าเป็นรูปของเราอะโทรมาเราก็ต้องเปิดกล้อง จริงไหมคิดไว้ก่อนเนาะ คิดไว้แบบนี้ก่อนว่าน่าจะไม่ใช่ตัวมัน มันน่าจะหลอกเราแล้วแหละ ก็ฝากไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาต่อ EP หน้าเนาะ